โอ้เห็นคนอยู่บนเขาอะนี่ตรงนี้ตรงนี้
มีแต่
ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เออ
แตก แตกแล้วแตกแล้ว มักส้มมักส้มอยู่อยู่ขวามืออุ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนเป็นไรวะเฮ้ย ตกใจ
ลองลอง
หลอนหล่น
ลองลอง
เฮ้ยตัวแบกเดี๋ยวจะมันร้อนโอ้ยไม่โดน
แตก
โอ้
มีคนลงข้างหน้าเรามีคนลงข้างหน้าเรามาร์คส้มข้างหน้าข้างหน้า
ตาย แพ้แพ้
แล้วแล้ว แล้วเห็นแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
ซ้ายมือก็มา มีสองตัวนะตรงส้มเมื่อกี้ เอาเอา mark ออกให้อะส้มมาส้มมาขวามือ
บนเขาตัวนึงบนเขาตัวนึง
แม่งเอ้ยแม็กหมด เฮ้ยมีคนลง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันวิ่งอยู่บนเขา
มีคนลงบนหัวบนหัวเราบนหัวเรา
เห็นแล้วเห็นแล้ว ลวงไปแล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไง
หาย บนเขาหนึ่งคน
ไปยังไปยังไปยัง
แตกแตกแตก
เขียวเขียวอ่ะ
เออเฮ้ยปืนแม่นาคเออเออเออ
เดี๋ยวบอก
เออ